นะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel TARO Studio นะครับและวันนี้เราก็มาอยู่เกม GTA TARO Online กันอีกแล้วนะครับอันดับแรกเนี่ยเราต้องไปสวดมนต์ก่อนนะครับผมนี่อยากจะสวดมนต์มากเลยไม่รู้ทำไมนะครับเนื่องจาก part ที่แล้วเนี่ยก่อน แม่งจะไปสวดมนต์แต่โดนยิงตายนะครับไปลุยไปมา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  มอมมอมมอมมอนายชอบ skin ไหนอ่ะฉันชอบ skin ไอ้สะทุนถอยอ่ะนายจำได้ไหม skin สะทุนถอยที่ฉันใช้อ่ะใช่แล้วไอ้ที่มันเอารังมาครอบหัวไงเฮ้ยแกมีรถส่วนตัวนี่หว่าไอ้เวนเอ้ยแกก็ไม่บอกฉันให้ตายเถอะเราต้องนั่งรถหรูนะครับนี่รถหรูอืมเป็นไงเล่านี่สุดยอดเลยดูหน้าตาเราเอาไว้ซะก่อนนี่นี่เป็นรถที่เป็นรถสปอร์ตครับนั่งแค่สองนี่นี่ดูดูเทคนิคการขับรถนี่ครับนี่นี่เลี้ยวเนี่ยเลี้ยวเนี่ยไม่ต้องเลี้ยวมากแล้วแค่นิดเดียวนะครับแค่ขยับมือนิดหน่อยรถก็ control ไปแล้วนะครับส่วนเรานี่ก็นั่งชิวๆนะครับอืม เราจะไปเปลี่ยนชุดกันนะครับที่ร้านเปลี่ยนชุดนะครับต้อง อ่าให้คุณซันนี่เขาพาไปนะครับณจุดนี้ก็อยู่กับคุณซันนี่บ่อยนะช่วงนี้นะครับทุก part เลยนะไอ part ช่วงนี้นะครับ เอาละไปเปลี่ยนชุดแล้วเปลี่ยนชุดแล้วพาเราไปสวดมนต์ด้วยนะอ่า เปลี่ยนชุดแล้วพาเราไปสวดมนต์ด้วยนะโอเคไหมซันนี่อ่าน่าจะโอเคนะครับก็อันดับแรกนี่ต้องเปลี่ยนชุดก่อนนะครับเนื่องจากว่าเพิ่งกลับเข้าแก๊งครับ part ที่แล้วก็เป็น part แบบลอบฆ่าหัวหน้าแก๊งลิเวอร์ลามนะครับผมก็ <laughs> แม่งกว่าจะฆ่าได้ต้องใจเย็นมากนะครับเอามีดเสียบปักเข้าคอนะฮะซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่น่าจดจำมาซะเลย นะฮะเอาละอันดับแรกนี่เปลี่ยนชุดก่อนนะครับมีชุดที่ อ่า มั่นหมายไว้แล้วนะครับเป็นชุดเอารังมาครอบหัวนะครับเป็นชุดที่โปรดปรานของผมเลยเพราะมันดูถ่อยดีมันดูเถื่อนๆนะครับเขาว่ากันว่าผู้หญิงชอบผู้ชายเถื่อนๆแล้วก็เซอร์เซอร์ถอยๆนะครับแต่กูนี่ไม่ได้เถื่อนไม่ได้เซอร์ไม่ได้ถ่อยแม่งกลายเป็นทุเรศไปเลยนะครับ ก็ skin ที่ผมใช้นะครับก็เป็น skin เอาไปใช้กันได้นะครับ skin นี้อ่ะ skin เท่าไหร่วะร้อยสามแปดหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ร้อยสามเจ็ดเออเนี่ยเนี่ย skin นี้เนี่ยเนี่ยโอเคเท่ไหมใช่แล้วฉันคิดว่านายคงจะทำไมนายไม่เอา skin เสื้อสีเขียววะโถเอ้ยเราอยู่แก๊งเขียวแท้ๆนะให้ตายสิทำไมแกทำเงี้ยโอเครถเราอยู่นี่ไปวัดนะเว้ยเพื่อนซันนี่ไปวัดไปวัดไปวัดไปวาเดี๋ยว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 ปล้นธนาคารก่อนปล้นธนาคารก่อนนะปล้นธนาคารก่อนนะ บ้าเอ้ยแกจะไปบีบแตรใส่เขาทำไมล่ะไอ้กวกให้ตายสิแกบ้าหรือไงเนี่ยฮะซันนี่ แกจะไปบีบแตรใส่มันทำไมเนี่ยโอ้ยตายเถอะ พอปล้นเสร็จแล้วเราก็ต้องรีบไปสวดมนต์เลยนะเว้ยเอาละฉันจะปล้นก่อนโอเคฉันได้เงินมาหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเว้ยใช่แล้วเอาละการปล้นนี้สมบูรณ์แบบไปเร็วพาฉันไปสวดมนต์พาเราไปสวดมนต์เร็วพาเราไปสวดมนต์ เร็วเข้า ให้ตายสินี่แกเข้าไปปล้นธนาคารงั้นเหรอไอ้บ้าเอ้ยฉันต้องขับรถให้แกแล้วแหละไอ้ไอ้เวรนี่ เร็วเข้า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  ยังจะโอ้ยมึงยังจะขับอีกโอ้ตาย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  ตายตายแบบนี้แย่มากแบบนี้แย่มาก โอ้โหดูดูมันทำ โอ้ยมึงจะขับหรือกูจะขับเอาดีๆติดกันห้าดาวนี่มึงยังใจเย็นได้อีกนะอ่าไปเลยไปวัดดิเฮียไปวัดดิไปวัดดิมึงหลงทางหรือไงเนี่ยอ่ะไอ้ซันนี่กูจะไปวัดมึงจะพากูไปไหนเนี่ยโอ้โห โอ้โหเฮ นะครับเอาเอาเอาเอออีกเอออีกเอออีกเอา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  เดี๋ยวก็โดนยิงรีบสวดมนต์เผื่อได้ความต้องการตัวหายไปเออเราต้องมีลุ้นเราต้องมีหวังเราต้องมีความเชื่อนะครับถ้าเกิดว่าเราต้อง พุ่งเข้าวัดเลยนะ พุ่งเข้าวัดเลยนะพวก นายต้องพุ่งเข้าวัดอย่าสนใจใคร วิ่งไปสวดให้ได้ก่อนไปสวดมนต์ให้ได้ก่อนค่อยว่ากันเออนั่นแหละมันต้องอย่างนี้เว้ยหลังจากเราสวดมนต์ได้นะเว้ยเราก็อาจจะได้ความต้องการตัวหายไปซึ่งเราก็จะพ้นจากความผิดไม่มีใครทำเราหรอกนะนายก็แค่ต้องรีบปล้นและก็รีบชิ่งเท่านั้นเองใช่ มันก็ไม่ยากใช่ไหมเห็นไหมไม่มีคนเลยแถวเนี้ย ให้ตายสิทางสะดวกทางโล่งจริงๆ ไอ้เวรเอ้ยขอให้สวดได้ความต้องการตัวหายไปทีเถอะ จ้า เฮ้ยโอ้ยเฮียได้อีพีไอ้ห่าเอ้ยเฮียนี่แม่งได้ความต้องการตัวหาย ซวย ได้อีพี พาเราหนีด้วย พาเราหนีด้วยเร็ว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 ดิเร็วดิเร็วดิเอาเอาเอา เดี๋ยวกูก็โดนยิงตายหรอกโอ้โหดูแม่งทำดิ เอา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 เออกูนึกว่าจะจอดยิง เรารอดรีบรีบหนีเลยมึงอย่าใจเย็นกูเนี่ยจะตายเอาโอ้โหมึงก็ยังจะพิมพ์อยู่นะว่าเรารอดมึงรีบไปจากตรงนี้ดิอ๋อ กูติดดาวอยู่ กูติดดาวอยู่ตาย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ติดคุกหรอก ดูแม่งไปแข่งรถกับเขาเฉยเลยโอ้ย มึงนี่นะ มึงพากูหนีก่อนได้ไหม ไอ้เหี้ยเอ้ย นะ เออแม่งดาวแม่งหมดแล้วแม่งก็ขี่สบายใจ โอ้ เสียวเลย เกือบแล้วไม่เหล่าไอ้บ้าเอ้ย แกต้องพาฉันหนีดิวะ แกต้องพาฉันหนีนะเว้ยไม่ใช่ไปขี่รถชิวๆกับคนหมู่มาก ไปที่ไม่มีคน ไอ้บ้าดิมันบ้าจริงๆเนี่ยมันไอ้มันมันไอ้หมาบ้านั่นนั่นนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูก็ตายหรอกโอ้โห เดี๋ยวก็ตายหรอกโอ้โหนั่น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 ไงนั่นไงนั่นไงนั่นไง เราขับเอง ลงเลยลงเลย ลงเลยลงเลยลงเลยลง ลงเดี๋ยวนี้ลงเดี๋ยวนี้ลงเดี๋ยวนี้มึงลงเดี๋ยวนี้มึงลงเดี๋ยวนี้ ลงเร็วอ่ะอย่างอย่างอย่างแม่งขับเร็วด้วยทีนี้อ่าไอ้เฮ้ยกูจะตายเพราะมึงนะเนี่ย เอาละ กูต้องเชื่อใจซันนี่กูเชื่อใจมึงเออ มึงดีๆนะเว้ยอ่ะอ่ะเอาเข้าไปเอาเข้าไปนั่นน่ะมึงจะเลี้ยวมาหาที่มีคนทำไมเนี่ยนั่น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 บีบแตรทำไม มึงบีบแตรทำไมมึงบีบแตรทำไม ฮะมึงจะเรียกเขามายิงกูหรือไงเนี่ย โอ้โห มึงจะเรียกคนมายิงกูใช่ไหมเนี่ยโอ้โหไอ้ห่าเอ้ยกูเหลือสองกูเหลือสามนั่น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 ไอ้เหี้ยนี่มันแก๊งริเวอร์ลามที่กูยิงหัวหน้าแก๊งมันไป part ที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็ฆ่ากูหรอกโอ้โธ่ หนีดิวะ เราจะไม่ไปด้วยละ ถ้าทำแบบนี้ เราจะไม่ไปด้วยนะถ้าทำแบบนี้อ่านะครับเราต้องบอกเลย ไอ้ซันนี่แม่งเกรียนชิบหายเลยแม่งจะพากูไปให้โดนเขาคนอื่นยิงนะครับรีบหนีดิมึงยังจะมีหน้ามาหัวเราะอีกโอ้โถ นั่นน่ะนั่นน่ะน่ะน่ะนั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไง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  มันเป็นอย่างนี้ไง กูไปกับไอ้นุ่นดีไหมเนี่ยโอ้โห ไอ้บ้าเอ้ยไอ้ซันนี่ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ควายไอ้อืมกูไม่รู้จะด่ามึงยังไงแล้วเนี่ยมึงพากูขับไปที่ปลอดภัยดีว่ากูได้กู ติดคุกนะเว้ยไม่ใช่เรื่องเล่นนะเว้ยติดคุกเนี่ยไม่มีอะไรทำเลยนะเว้ย แม่งอยู่แต่ในคุกกูจะกินข้าวแดง ไม่กินข้าวแดงก็นอนนั่งขี้เยี่ยว แม่งไม่มีอะไรทำจริงๆแม่งเซ็งมากเลย อิสระนี่แหละดีที่สุดแล้วเนี่ยเหลือสองดาวแล้วเนี่ย บ้าเอ้ย หนีมาได้สองร้อยวิแล้วนะครับตอนนี้เหลือสองดาวถ้าเหลือหนึ่งร้อยวิก็จะเหลือหนึ่งดาวนะครับซึ่งถ้าดาวเราน้อยลงความผิดเราก็จะน้อยเราก็จะติดคุกแค่แป๊บเดียวนะครับณจุดนี้ก็เสียค่าปรับน้อยด้วยนะครับหลังจากดาวเราหมดเนี่ยเราต้องไปฝากเงินไว้ด่วนเลยนะครับไม่งั้นเงินจะหายเงินที่ปล้นมาเดี๋ยวจะขาดทุนนะครับเอาละ มึงพากูมาทำอะไรแถวนี้เนี่ยมึงอย่าขับชนปั๊มนะเว้ย ไอเวรเนี่ยมีการจอดเติมน้ำมันอย่างสบายใจด้วยโอ้โหถ้าเขามายิงปั๊มน้ำมันเนี่ยกูจะทำยังไงเนี่ย อือหือ โอเคไป โอ้นั่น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 ไงนั่นไงมึงเป็นอย่างนี้ไงมึงเป็นอย่างนี้ เออ อ้าวโธ่ โอ้นั่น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 เดี๋ยวแม่ดูมันทำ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  จะลีลาทำไมเนี่ยมึงจะมึงจะไปอ้อนตีนดิโธ่เอ้ย ให้ตายเถอะ ไอ้บ้านี่มันบ้าจริงๆเลย น่ะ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 เนี่ยเดี๋ยวกูก็โดนเด็กใหม่ยิงตายหรอกเอานะเอาเอาอะไรของมันนะ โอ้โหดูแม่งเอาไม้เบสบอลไปไล่ฟาดเด็กใหม่เว้ย ไอ้สัตว์กูเฟี้ยวกูเฟี้ยวเหมือนกัน ตีแม่งเลยตีแม่งเลย ตีแม่งเลย ตีแม่งเลยอีกูไล่ตีเด็กใหม่ก่อนไม้เบสบอลตีแม่งเลยเอ้ย มึงสู้มึงสู้กูไอ้เชี่ย เชี่ยแล้วเด็กใหม่ยิงกูตาย นั่นไง สั้นสั้น เลิกคบเลยเลิกเลิกคบเลิกคบ กูไม่รู้จักมึงแล้วไอ้ซัน ไม่ต้องมารู้จักกันอีก ไม่ต้องมา มารู้จักกันอีก นี่ไงไม่ต้องมารู้จักกันอีก ซันนี่ จบกัน เราจบกันแค่นี้ กูยอมติดคุกก็ได้ไอ้เหี้ย ตัดขาด ตัดขาด กูทำอะไรผิดเอ้า เอ้าไอ้เหี้ยนี่ เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ยแกติดคุกได้ไงวะ ติดคุกได้ไง ติดคุกได้ไงเนี่ย กูถามมึงเนี่ยมึงติดคุกได้ไงกูถามมึงหน่อย นายติดคุกข้อหาอะไร นายติดคุกข้อหาอะไร โอ้มึงไม่ต้องมาเยี่ยมกูเลยมึงไม่ต้องมาเยี่ยมกูเลยไอ้ซันนี่มึงทำกูติดคุกมึงไม่ต้องมึงไม่ต้อง อะไรวะ พิมพ์อะไรพิมพ์อะไรของมึงเนี่ยกูไม่เข้าใจ ผมแม่งติดคุกหนึ่งร้อยวิเลยกู จะรู้ไหม อ้าว แล้วไปทำอะไรมา แล้วไปทำอะไรมาติดคุก โอ้ยซันนี่มึงมึงไม่ต้อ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 งเลยไม่ต้องไม่ต้องมาคุยกันอีกนะซันนี่ เรา จบกันแค่นี้ นี่ เราจบกันแค่นี้ จบนะครับ โดนคนฆ่า อ้าว ใครฆ่า ใครฆ่ามึงวะ โอ โอซามารุโอซามารุเหรอ เดี๋ยวให้ตังค์ เท่าไหร่ ถ้ามึงให้ไม่เยอะพอกูไม่กลับไปคบมึงแน่ไอ้ซันนี่ นะ หนึ่งล้าน หนึ่งหนึ่งอะไรวะหนึ่งแสนเฮ้ยได้เลย ได้ โอเค อีกยี่สิบ วินาทีออกคุก แหมนะครับได้เงินมาหนึ่งแสนอย่างนี้ก็ เข้าท่าอยู่นะอย่างนี้ก็เข้าท่าอยู่นะให้เงินมาหนึ่งแสนก็ ใช้ได้ นะครับใช้ได้ เฮ้ย อะไรของมันวะเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย อีกห้าวิจะออกคุกแล้ว ไอ้เวรแม่งทำกูติดคุกมึงนี่นะ ทำไมทำแบบนี้วะเอาละไป เร็วไปข้างนอกมีรถมารอรับอยู่ใช่ไหมอ่านั่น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 ลีลาลีลาเร็ว เอาละตอนนี้ก็หลุดออกจากคุกมาได้แล้วนะครับแม่งเซ็งมากเลย นี่ไงรถมันใช่รถมันไหมเนี่ย รถไอ้ซันนี่เนี่ย กูขอขับเองไม่ต้องขับหรอก กูขับเองมานี่ เอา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  เอาทำไมทำงี้ทำไมทำงี้ ทำไมมึงทำอย่างนี้ฮะ ต่อ เดี๋ยวกูขับเองนี่มาเนี่ย ขึ้นเด เดี๋ยวไปส่งมันไว้ก่อนไอ้อ่าได้มาละห้าหมื่น อีกห้าหมื่น เออโอเค เออเดี๋ยวนะครับมันต้องอย่างนี้ดิ นะซันนี่เพื่อนรักเราคบกันต่อ นะครับ เราไม่ตัดขาดละเงินหนึ่งแสนก็เยียวยาทุกสิ่ง ไปแล้วไปแล้วอืมดีบดีบดีบไล่ลงไล่นี่ลงตรงนี้ก่อน ให้มันเป็นรับของก่อนนะครับไอ้นี่ ไล่ลงไอดีสอง ไป ไปรับของไป มึงไปรับของก่อนดิโอ้มันรับของหรือยังวะน่ะ มันยังไม่รับของเลยนะเนี่ย อ๋อมึงไม่รับของมึงจะเข้าแก๊งได้ไง รับของก่อน รับของก่อนถึงเข้าแก๊งได้ ไอ้นี้ไม่เป็นนี่หว่าเนี่ยตรงนี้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  กด spacebar กดวิ่งอ่ะ กดปุ่มวิ่งกดปุ่มวิ่ง กดปุ่มวิ่งตรงกระเป๋า กดปุ่มวิ่งตรงกระเป๋า ไม่ใช่กระโดดไอ้สัตว์มึงเป็นมะเนี่ย กดปุ่มวิ่งตรงกระเป๋าไม่ใช่กระโดดไอ้เวรนะ มานี่เออนั่นไงมันได้รับของเด็กใหม่แล้วน่ะ ไอ้ซันมานี่ไอ้เวรนะ บอกมันเข้าแก๊ง เข้าแก๊งกบเข้าแก๊งกบ เข้าแก๊งกบสตรีทอ่ามันต้องอย่างนั้นสิว่าสีเขียวสีเขียวบอกมันสีเขียว สีเขียวเข้าแก๊งสีเขียวไอ้สัตว์มึงเข้าแก๊งสีเขียวด้วยเรารู้จักกันในคุกไงเออนะมันเข้าแก๊งสีเขียวไหม เออมันต้องอย่างนั้น นะครับ กลับแก๊งละ กลับแก๊งละ นี่หาเด็กใหม่ก่อนหาเด็กใหม่เด็ดเด็ดอ้าวมันมันหายไปไหนวะเฮ้ยอ๋อมันออกแก๊งไววะ บ้าเอ้ยมึงจะไปไหนเนี่ยไม่รอกูเลย ไอ้มึงกดเฮดเอาปืนยัง ไอ้เวนเอ้ยเดี๋ยวกูเลี้ยงเด็กใหม่ก่อนมานี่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  มานี่มานี่มานี่ มานี่เลยมึงมานี่เลย กด G เลยนะมึงอย่าไปกด F นะ ไอ้สัตว์มึงจะขับเองด้วยเหรอ มาคันนี้กูขับให้ ไอ้มึงเล่นไม่เป็นมึงก็ยังจะอ้ายมาเนี่ยมาเนี่ย นั่นแหละนะ เอาละเดี๋ยวจะไปพาไปสวดมนต์นะครับเดี๋ยวพาเด็กใหม่ไปสวดมนต์ก่อน นะตอนนี้ก็ นะไอเด็กใหม่มึงยังจะดูน่ารักกว่าไอ้ซันนี่อีกนะแม่งพากูไปตายมึงรู้ไหม เมื่อกี้อ่ะมันเอ๋มันแย่มากเลยนะเมื่อกี้ประสบการณ์เนี่ยมันไม่น่าจดจำ ฉันปล้นธนาคารกับมันนะนายรู้ไหม ฉันปล้นเสร็จ รู้ไหมทำไงต่อเรามาสวดมนต์กัน มันเนี่ยได้ขอพรมันขอพรมันได้พรจากสิงโตนะทำให้ความต้องการตัวหายตำรวจก็ไม่ตามตัวมันใช่ไหม และทีนี้มันเป็นคนขับรถ นายรู้ไหมมันทำไง มันขับรถแล้วพาฉันไป หาคนเนี่ยมันพาฉันไปหาคน ไปไหนเนี่ยไปวัดเดี๋ยวกูพามึงไปสวดมนต์ไอ้ไฟมึงเงียบๆไปนั่งเฉยๆกูเล่าให้ฟังอยู่ มันพาฉันไปหาคนแล้วยังไงรู้ไหม ฉันฉันไม่โดนยิงแต่ฉันไปโดนเด็กใหม่ยิงตาย นะมันบ้าจริงๆเลยมันบ้ามากเลยนะรู้ไหม เอาละเข้าไปสวดมนต์ซะ เร็วมานี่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 ไอเวนไอ้ นี่เปิดประตูนะครับ นี่สวดมนต์ซะ สวดซะนะ สวดซะเร็ว สวดมนต์เผื่อจะได้ของดีๆเข้าใจไหม อยู่ไหนอยู่วัด อยู่วัดเว้ย เอาเร็วสิ เออมานี่มานี่พอแล้วออกมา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 นี่ออกมานี่ออกมานี่ รอบนี้เราสวดได้ อี พี นี่หว่าเอ้ยกูอัพเลเวลเจ็ดแล้วนี่หว่า อัพเลเวล เรียบร้อยครับเลเวลเจ็ดครับผมตอนนี้ ขับเอง กด G ไป นี่กด G เด็กลวกให้ตายสิแกนี่มันบ้าจริงๆอ้วนก็อ้วนแถมยังไม่พลิ้วไหวอีก แล้วมึงไปนั่งข้างหลังทำไมเนี่ยโอ้โหเหมือนเป็นเจ้านายกูเลยนะเนี่ยหน้าตามันก็ซื่อบื้อ อะจะอะจะอะนั่นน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 ะเรียบร้อยกูมีรถส่วนตัวไม่ต้องห่วงมานี่ มานี่มานี่คันนี้คันนี้คันนี้ไอ้น้องคันนี้ไอ้น้อง ไอ้น้องมาคันนี้ คันขาวนี่ขับได้เว้ย ใช่คันนี้ขับได้คันขับไม่ได้ไอ้กลวก กดจี้กดจี้กดจี้ดิไอ้สัตว์ กดจี้ดิ ไง เอามึงจะยิงกูทำไมอ่ะอ้าวโธ่ดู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 มันทำดูมันทำ ดูแม่งทำดูแม่งทำดูคนไทยเขาทำนะครับ ก็บอกว่าอยู่วัดไงไอ้เหี้ย กูก็บอกไปรอบหนึ่งแล้วว่าอยู่วัด โอ้โหรถยางแตก สัตว์ได้เปลี่ยนป้ายทะเบียนกัน นี่ไงเปลี่ยนป้ายทะเบียนมาเร็วขึ้นมาขึ้นมา แล้วมึงจะแย่งกูขับทำไม โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมเอาไหมขึ้นมา เอาละบ้าเอ้ยยางแตกปะเนี่ยยางแตกแล้วเว้ยเฮ้ยเพื่อนเราไปแล้วเอาแม่งเลย ไอ้เหี้ยนั่นเอาเอามึงขับเลยกูมึงไม่รู้เหรอว่ากูอยู่นี่เนี่ยเอา รถนี่ยางสะบัดเลยนะ ยังจะถามกูอีกเหรอว่าอยู่ไหนมึงยังจะกล้าถามกูอีกเหรอ กูบอกว่าอยู่วัดมึงขับผ่านกูเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห กูอยู่นี่ ฮัลโหล อยู่นี่โว้ย อ่ะ นั่นไง โอเค ไปไปไป ไปเลย ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนกดจี้ไอ้อ้วนกดจี้ อ้วนกดจี้ดิไอ้อ้วน เอ๊ะมึงนี่นะ ไอ้โดนโดนยิงโดนยิงโดนยิงแล้ว ไอ้เวนไอ้บ้านนั่นมันไม่จบว่ะไม่จบกับเราว่ะเอาไงมันดีวะ เวนเอ้ยนี่มัน ทุเรศชะมัด พาฉันออกไปจากที่นี่ที เฮ้ยกลวกเอาสินั่นไงนั่นไงแม่งยิงกูแล้ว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  แม่งยิงกูแล้วแม่งยิงกูแล้วเออนั่นแหละยิงชนแม่งเลยแล้วไงต่อแม่งหนีแม่งจะหนีไว้แม่งจะหนีอ่ะแม่งจะหนีอ่ะสกัดจุดเรียบร้อยนะครับอือ ทำได้ดีมากพวกไอ้บ้านั่นมันยิงฉันน่ะฉันยังไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะรู้ไหม อยู่ดีๆมันก็ยิง เวรจริงๆเลยนิสัยไม่ดีเอาซะเลยนะ ว่าไหม แต่ช่างมันเถอะ เรื่องแค่นี้นะ ก็ ให้อภัยกันได้ นะ เรากลับมาดีกันเหมือนเดิมเราเป็นเพื่อนกันฉันมิตร อ่ะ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 มึงซ่อมรถอีกแล้ว มึงใช้ป้ายทะเบียนซ่อมรถอีกแล้ว โอเคครับตอนนี้ก็ นะ เกิดเหตุการณ์มากมายขึ้นใน part นี้ นะฮะแต่ว่าก็มาถึงทุยก็มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วนะท่านผู้ชม เอาละสำหรับวันนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับอ่ะ เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่ part หน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน นะ ฝากกดไลค์กดถูกใจเพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม subscribe ติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับแล้วก็ติดตามการ stream สดของเราด้วยนะครับงั้นเอาไว้พบกันใหม่วันหน้าครับผมหรือคลิปหน้านั่นเองนะ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ See you again จุกลูแล้วเจอกัน